เอาพี่แนะนำนะครับวันนี้ในส่วนของอาหารล่ะครับของเขามีอย่างแน่ครับ
ครับผมก็เป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวจำนวนเป็นร้อยตัว การกินของมันก็คือต้องกินปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วที่นี่การที่จะลดต้นทุนเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ที่เขาต้องเฮ็ดได้ อาหารงัวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงงัวขุนยิ่งยิ่งสุขสมจิตฟาร์มเนี่ยเลี้ยงแค่เดือนเดียว เลี้ยงเดือนเดียวแล้วก็ขายเนี่ยแสดงว่าเดือนเดียวแต่ต้องต้องมีของดีมันถึงจะมันถึงจะพอที่จะขายได้นะครับเนาะ
อ่า ครับ บัดนี้ถามนะครับ เห็นเมื่อกี้นี่ว่ามีการคิดค้นสูตรอาหารใหม่นะครับ อันนี้พ่อบอกพี่บอกน้องได้บ่แบบใดครับผม
ครับ แล้วผมมีการส่วนผสมของนมเพื่อเพิ่มโปรตีนแล้วเพิ่มความหอมนะครับเขามีการแต่งกลิ่นโดยการเพิ่มนมสดเข้าไป
ครับ ต้มบ่บ่ได้นึ่งแม่นบ่ครับ
นะครับ อ่าต้มเลยครับต้มเพราะว่าอาหารของยีสต์มีอยู่ อ่าสองอย่างคือมีแป้งกับน้ำตาลนะครับเนาะ
อืม
แล้วเราขยายเชื้อยีสต์นะครับขยายเชื้อยีสต์ขยายเชื้อยีสต์การขยายเชื้อยีสต์ก็เป็นหัวใจสำคัญถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมได้เลยแล้วก็แล้วก็ผมอบรมให้ฟรีนะครับให้ฟรี
ครับ ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมกับยูทีสุขสมจิตฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องครับพิกัดกับยูทีบ้านคึมศาสตร์ตำบลคึมศาสตร์อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่าหลังจากคลิปที่แล้วนะครับพี่น้องครับกะพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งการเลี้ยงวัวแบบครบวงจรของสุขสมจิตฟาร์มแล้วนะครับพี่น้องครับอ่าตอนหนึ่งที่เห็นอยู่ในคลิปก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการผลิตอาหารเองนะครับที่ใส่ภายในฟาร์มนะครับพี่น้องครับกะมีพี่มีน้องหลายๆคนนะครับอาจที่สงสัยเนาะว่ากระบวนการผลิตอาหารของฟาร์มเพิ่นนี่นะครับพี่น้องครับผลิตจังใดมีขั้นตอนจังใดมีส่วนประกอบของอาหารอีหยังแน่นะครับพี่น้องครับแล้วก็อาหารที่ผลิตมานี่อ่าจักเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยกับทางอ่าผู้ผลิตอาหารกันครับอ่าพี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผม
อ่าแนะนำตัวจะเข้านะครับผม
ครับผมอ่าผมชื่อสำริดกะลามนะครับอ่าหรือว่ามี่นะครับเนาะเป็นลูกคนที่สองของพอจิตกะลามนะครับ อ่าเมื่อนี้ก็ อ่ายินดีต้อนรับนะครับอ่าอ่าแฟนแฟนแฟนของอ่า เอฟ ซี ของอ่า Boonchoo Channel นะครับเนาะก็มีโอกาสได้เปิดฟาร์มให้เยี่ยมชมแล้วก็พามาดูขั้นตอนผลิตอาหารสำหรับงัวนะครับ
อ่า
อ่าอ่างัวร้อยก็ตัวเนี่ยก็มีการกินหัวอาหารที่เยอะพอสมควรนะครับเดือนหนึ่งก็ตกประมาณแสนกว่าบาทในการกินหัวอาหารนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยถุงต่อเดือนนะครับเนาะ
อ่า
ครับผมที่นี่ก็ต้องมาเบิ่งว่าการกินอยู่เป็นยังไงแล้วก็มีการผลิตอาหารเป็นยังไงนะครับซึ่ง
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบว่ามีอย่างแน่นะครับเนาะ
อ่า
ครับผม
อ่านี่ครับพี่น้องครับไปดูกันเลยครับพี่น้องบัดนี้
ครับ
ก่อนอื่นนะครับที่ย่างเข้ามานี่ก็เห็นอาหารที่เพิ่นผลิตแล้วนะครับบรรจุใส่กระสอบไว้นะครับพี่น้องครับแล้วก็อาหารอยู่นี่ส่วนประกอบของอาหารนี่มีอย่างแน่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกันครับเอาพี่แนะนำนะครับบัดนี้ในส่วนของอาหารล่ะครับของเฮามีอย่างแน่ครับ
ครับผมก็เป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวจำนวนเป็นร้อยตัว การกินของมันก็คือต้องกินปริมาณเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วที่นี่การที่จะลดต้นทุนเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ที่เขาต้องเฮ็ดได้ อาหารงัวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงงัวขุนยิ่งยิ่งสุขสมจิตฟาร์มเนี่ยเลี้ยงแค่เดือนเดียว เรื่องเดือนเดียวแล้วก็ขายเนี่ยแสดงว่าเดือนเดียวแต่ต้องต้องมีของดีมันถึงจะมันถึงจะพอที่จะขายได้นะครับเนาะอ่าที่นี่มาถึงพูดถึงวัตถุดิบ
อ่า ครับ
นะครับวัตถุดิบ วัตถุดิบสำคัญของเขาก็คือว่ามีถั่วเหลืองแหละครับตัวดึงโปรตีน
ถั่วเหลืองนะครับเนาะนี่แหละครับถั่วเหลืองนะครับเด้อ
ถั่วเหลืองครับ ตัวนี้เป็นพระเอกเลยครับคือว่าตัวนี้เป็นตัวถั่วเหลืองเป็นตัวให้โปรตีน
ครับ
หลักๆอาหารคือว่ามี แป้งที่ให้พลังงานนะครับแล้วก็โปรตีนนะครับเนาะสองอย่างต้องคู่กันเสมอนะครับแล้วก็มีอันที่สองก็คือมี อ่ามันมันหัวมันตากแห้งมันหรือมันเส้นนี่แหละครับเขาเอิญครับมันเส้นอันที่สองนะครับ
มัน ครับผม ครับ ครับ
อันที่สามมีลำนะครับ
อ่า
ลำข้าวธรรมดานะครับเป็นลำกลางนะครับเนาะ
ครับห้ำครับพี่น้อง
แล้วก็อันที่สี่ก็คือข้าวโพดบดนะครับ
ข้าวโพดบดนะครับพี่น้องครับ
ครับ อ่าอันที่ห้าก็คือ ปาล์มนะครับกากปาล์มเนื้อในนะครับตัวนี้จะนำเข้าเอ่อนำนำมาจากทางไอ้ชุมพรกับมีสุราษฎร์กับมีนะล่าสุดมาจากกระบี่ครับมาจาก
ปลากากปาล์มนะครับ โอ้ เป็นกากปาล์มเนื้อในนะครับ
ปาล์มปาล์มเนื้อในอ่าภาภาษาปาล์มเขาเรียกว่ากากปาล์มเนื้อในแบบไม่โม่นะครับเนาะมันจะมีแบบโม่กับแบบไม่โม่แบบโม่ก็อาจจะให้กับพวกหมูพวกอะไรไปนะครับ
มาจาก อืม ครับ อ่า
แล้วก็จริงๆมันจะมีปากปาล์มแบบว่าแบบกากปาล์มรวมก็มีซึ่งอันนั้นจะถูกหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็อันที่หกนะครับเนาะหกก็คือมีเกลือนะครับเกลือตัวนี้
ครับ นี่เกลือนะครับพี่น้องครับ
อ่านะครับแล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ
ที่สำคัญตัวหนึ่งอืม
อ่าเขาเรียกว่าพรีมิกนะครับ
พรีมิกอา
อ่าเป็นวิตามินนะครับ
ครับผม
อยู่นี่ประมาณสิบหกชนิดนะครับพรีมิกวัวตัวนี้จะให้วัวสุขภาพดีนะครับเป็นวิตามินรวมนะครับ
อืม ครับ
อ่าที่ถัดมาก็ อันที่หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดนะครับอันที่แปดก็คือ
อันที่แปดอ่า
ตัวนี้เป็นตัวแคลเซียมฟอสเฟตตัวนี้เป็นตัวเสริมโครงสร้างพวกงัวน้อยงัวอย่างนั้นสินะครับ
ครับ
ให้มีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นเป็นตัวเสริมกระดูกนะครับตัวแคลเซียมนะครับ
อ่า
แล้วกับพวกงัวแม่ที่อ่าท้องนะครับก็คือว่าเห็นลูกน้อยในท้องมันตัวใหญ่ตัวยังดีครับตัวนี้ครับผม
ครับผม อ่า
อ่าตัวที่เก้านะครับเนาะ
นี่นะครับ ตัวที่เก้า
ก็คือยูเดลิมีนตัวนี้เป็นแร่ธาตุครับ
อ่าแร่ธาตุ
ถ้าพูดถึงแร่ธาตุก็คือว่าตัวแร่ธาตุตัวนี้ก็อ่าเป็นเป็นแบบผงนะครับ สามารถผสมในหัวอาหารได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วงัวอยู่นี่ก็คือมีทั้งอ่า อ้วนแล้วก็สุขภาพดี พอมีมีการเสริมวิตามินเกลือแร่เข้าไปทั้งหมดนะครับ
ครับ
ที่ที่เป็นประโยชน์สำหรับงัวนะครับเนาะ
อืม ก็คือ นี่ได้ส่วนประกอบของอาหารอยู่ในถุงหนึ่งนะครับเนาะก็ที่มีส่วนประกอบอยู่เก้าชนิดด้วยกันนี่แหละครับพี่น้อง
อ่ามีกากน้ำตาลอีกอันหนึ่งนะครับเป็นสิบชนิดครับ
โอกาสน้ำตาลอีกนะครับเนาะ สิบชนิดกับกากน้ำตาล
ครับ
เดี๋ยวอ่าวันนี้กระบวนการวิธีการผลิตเบื้องต้นล่ะครับอยู่นี่เขาเฮ็ดอยู่นี่เลยแม่นบ่ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสาธิตให้เบิ่งแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับ เฮดยูนี่เลยครับ แป๊บหนึ่งครับ
อ่าการผลิตก่อนที่จะมาบรรจุใส่ถุงนะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อเครื่องโม่เครื่องหยังเพิ่นก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
อ่า ครับเครื่องผสมนะครับเนาะ
เดี๋ยว เครื่องผสมนะครับเด้อจะพาไปเบิ่งครับผม อ่า นี่แหละครับ
ครับ
นี่ อ่ะนะไปขึ้นไปชมด้านบนกันครับพี่น้องครับวันนี้
ครับผม ครับมาชมด้านบนนะครับ
อ่ะ
ครับวัตถุดิบที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นกากปาล์มเนื้อในนะครับเนาะก็เทเข้าไปตามสัดส่วนที่เขาคำนวณไว้นะครับ ผ่านสายพานตัวที่หนึ่งนะครับเลี้ยงลำเลี้ยงไปตรงพุ่นข้างในนั้นเขาผสมไอ้ตัวถ้าดูตอนแรกคือมีกากมันสำปะหลังมันสำปะหลังแล้วก็ แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเนาะตอนนี้คือใส่ กากปาล์มเข้าไปนะครับกากปาล์มเนื้อในเข้าไป ต่อไปก็คือถั่วเหลืองนะครับใส่เป็นถุงๆจังซี่เลยครับ ถั่วเหลืองตัวนี้ใส่สองถุงหกสิบโลนะครับใส่เข้าไป เต็มที่เลยครับตัวนี้ดึงโปรตีนครับ สายพานลำเลียงเข้าไปนะครับ ระหว่างนี้ถังกับกวนอยู่ตลอดเวลานะครับกวนอยู่ตลอดเวลานะครับ กวนไปเรื่อยๆมันก็เข้ากันไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากวัตถุดิบเขาครบทุกอย่างแล้วเขาก็ถ่ายนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันเต็มที่นะครับแล้วก็เปิดออกผ่านสายพานตัวที่สองตรงนั้นเข้าไปชั่งน้ำหนักนะครับนะ
อ่า นี่นะครับ
ถังผสมเนี่ยจะมีถังผสมแบบ
ครับ
แนวตั้งกับแนวนอนนะครับเนาะหลักๆที่ที่ใช้กันอยู่แล้วก็มีแบบไซโลนะครับเนาะสามอย่างแต่ของผมมันเป็นแบบแนวตั้งนะครับผสมที่หนึ่งประมาณถึงสี่ร้อยถึงห้าร้อยโลนะครับอันนี้ถือว่าบ่ได้ใหญ่นะครับหรือว่าน้อยนะครับนะ
อืม ครับ ครึ่งตัน
ครับครึ่งตันได้ที่นี่วัตถุดิบเนี่ยมันจะมีพวกฝุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกากมันสำปะหลังหรือมันสำปะหลังหรือรำข้าวเนี่ยมันจะมีฝุ่นนะครับเนาะ
อ่า ครับผม
การที่เขาจะจะอ่าระระระงับฝุ่นไว้มันเกิดขึ้นในอาหารของเขาคือว่าเขาต้องอันดับแรกคือเขาต้องเติมกากน้ำตาลเข้าไปก่อน
กากน้ำตาล
ครับเพื่อที่จะ
อ๋อ
สังเกตเมื่อกี้ฝุ่นเต็มเลยครับ
เมื่อกี้มันสิมีฝุ่นก็คือเอากากน้ำตาลไปซอยนะครับเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับหลังจากนี้ไปพวกมันจะเริ่มนะครับสวยงามแบบฝุ่นบ่มีแล้วครับ
อ่า ครับ
ครับอันดับแรกก็คือว่าพวกวัตถุดิบตัวใดที่มันมีฝุ่นเขาเอามาก่อนเลยครับเอามาเอามาเจอกับกากน้ำตาลมันจะสงบนิ่ง
อ่า ครับผม
ครับแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่อ่ากากปาล์มถั่วเหลืองข้าวโพดนะครับใส่ให้เบิดตามสัดส่วนตามอัตราส่วนตามที่เขาคำนวณออกมาว่า
อ่า ครับ
อ่าสัดส่วนเท่าใดเท่าใดเพื่อที่จะให้ได้โปรตีน สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่า
อ่าก็คือตัวยูนี่คือว่ามีโปรตีน สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บัดนี้ใส่ได้กับงัวทุกประเภทนะครับเนาะ
ได้ทุกงบทุกประเภทครับแล้วก็ที่สำคัญวัตถุดิบของเขาเนี่ยจะเป็นสดใหม่
ทุกประเภทนะครับ ครับ
เพราะว่ามีความหอมถ้าเข้ามาในกระบวนการผลิตเนี่ย
ครับ
จะเกิดความหอม <laughs> บางทีก็คือจะรู้สึกหิวเข่าครับ
หิวข้าวแล้วครับ มันคล้ายๆกับขนมเมื่อกี้
อ่าขนมกับทุกอย่างจังจังปาล์มเพิ่งมาเมื่อวานสิบแปดตันจากกระบี่เนี่ยคือออกมาจากโรงงานใหม่ๆกากน้ำตาลก็ต้องใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่น้อง อืม ครับ
พวกล้ำเข่าพวกเนี้ยครับจะเป็นของใหม่ทั้งหมด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแตกต่างจากอาหารทั่วไปคือของเราจะสดใหม่แล้วก็โปรตีนก็อากาศจะสูงขึ้นนิดนึงปกติแล้วเนี่ยอาหารวัวอยู่สิบสองถึงสิบสี่
อ่า
แต่ว่าเนื่องจากว่ากินแค่เดือนเดียวเราอ้วนเนี่ยคือต้องสิบหกถึงสิบแปดครับเกินนั้นก็ก็ถือว่าต้นทุนมันสิแพงขึ้นไปอีกนะครับนะ
ครับ ครับผม ก็คืองัวที่เห็นถ่ายมาเมื่อกี้ก็คือไอ้ขุนประมาณเดือนหนึ่งนี่ครับพี่น้องนี่ตัวอ้วนๆเห็นอยู่หั่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ
บัดนี้อยู่นี่ของเฮานี่แบ่งขายให้พี่น้องเกษตรกรบ่ครับ
อ่าครับหลักๆเลยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือกินอยู่ที่ฟาร์มนะครับแล้วก็
โอ
ยี่สิบเป้อร์เซ็นต์ คือสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะครับเนาะก็คือว่ามาสามารถมาซื้อได้ที่หน้าฟาร์มคือ
ครับ ครับ
ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับต่อถุงถุงหนึ่งสามสิบกิโลครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งในพื้นที่อำเภอหนองสองห้องเนี่ยคือว่าถุงละสามร้อยนะครับมีการบวกค่าขนส่งนิดนึงนะครับนะก็สั่งเข้ามาได้แต่ว่านอกจากอำเภอหนองสองห้องแล้วเนี่ยจะไม่มีบริการส่งนะครับเพราะว่าเขาเฮ็ดฟาร์มเป็นหลักเขาไม่ได้เฮ็ดอาหารงัวขายเป็นหลักนะครับเนาะ
ครับ ก็ ก็คือเฮ็ดให้เลี้ยงภายในบริเวณฟาร์มเจ้าของครับพี่น้องครับแต่ว่าก็มีพอมีแบ่งขันไผอยากได้อีหลีก็เข้ามาเอาครับพี่น้องครับ
ใช่ ครับ ครับเขามาเอาครับเป็นราคาโรงงานครับเป็นราคาหน้าฟาร์มครับ
อ่า อ่า บัดนี้ถามนะครับจังพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่นอยากจะศึกษาเรียนรู้เรื่องเรื่องของการผลิตอาหารผสมอาหารเองไว้ใส่ในบ่ว่าจะเป็นงัวของเจ้าของหรือว่ากลุ่มของเกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นสามารถเข้ามาเรียนรู้ศึกษาอบรมได้บ่ครับอยู่นี่
ครับ ครับ ได้ครับผมผมยินดีให้ข้อมูลตรงนี้ครับเพราะเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนี่ยคือว่าเป็นอาชีพเดียวกันกับผมนะครับเนาะก็คือว่าถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมได้เลยแล้วก็แล้วก็ผมอบรมให้ฟรีนะครับให้ฟรี
ฟรีนะครับ
อ่าล่าสุดเนี่ยพรุ่งนี้จะมีอ่าน้องคนหนึ่งที่มาจากประจวบนะครับเพื่อเพื่อที่จะมาเรียนรู้อ่าการผสมอาหารตรงนี้โดยตรงผมก็อ่ามาเลยครับมือมาแต่ว่าก็ต้องเช็คว่าของผมอ่ะในการผสมเนี่ย
อืม อ่า
คือเขาต้องมาเฮ็ดงานจริงเลยบ่ต้องมาอ่านเอกสารนะครับนะมาผสมกับผมเลยมันจับตัวนี้ใส่เท่าไหร่จักกิโลมาชั่งกันแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
ใส่เข้าไปแล้วก็เผลอๆอาจจะเอากลับไปงัวเจ้าของกินอยู่บ้านได้คือ
อืม
อันนี้ฟรีนะครับแต่ว่าต้องมีการนัดเข้ามานิดนึงเพอบางบางทีอาจจะบ่ว่างบางว่าตรงกันนั่นสินะครับเนาะ
แต่ก่อน อ่าเนี่ยนะครับพี่น้องครับมาในช่องทางการติดต่อออนไลน์แหละครับจากพี่น้องเกษตรกรอยากจะได้ความรู้ไว้ถ้าติดต่อ
ครับผม
สอบถามเรื่องอาหารเรื่องการเลี้ยงงัวนี่มีช่องทางออนไลน์บ่ครับ
จริงๆนะตอนนี้มันเป็นเบอร์โทรอย่างเดียวนะครับเบอร์โทรแล้วก็เป็นไลน์นะครับนะพอพอถ้าเมมเบอร์ก็คือไลน์ขึ้นนะครับ
เป็นเบอร์โทรอย่างเดียว ไลน์กับที่เบอร์นี่ อ่า
จะบ่ได้เฮ็ดเป็นเว็บไซต์ยังขึ้นมาหรือว่าเป็น Facebook ขึ้นมานะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
บัดนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าการผลิตอาหารหรือว่าการเรื่องอ่าผลิตอาหารเองเพื่อลดต้นทุนของการเลี้ยงงัวนี่มันเป็นจังไดครับซอยซอยให้เฮานี่มีกำไรหลายขึ้นบ่หรือว่ามันดีจังไดครับ
ครับ ครับอันหนึงก็คือว่างัวเขาเนี่ยกินดีเนื่องจากวัตถุดิบเขามันเป็นการวัตถุดิบที่สดใหม่
ครับ
อันที่สองต้นทุนลดลงมาจากปกติเนี่ย อยู่นิดนึงแต่ว่าตอนนี้คือว่าถ้าจังสังเกตว่าผมเอาปาล์มมาทีละสิบแปดตันเนี่ย
อ่า
โอเคครับมันมันอาจจะต้นทุนที่สูงแต่ว่าราคาเฉลี่ยเนี่ยมันจะถูกกว่าปาล์มที่เขาไปซื้อรายย่อยอันนี้คือซื้อแบบแบบราคาส่งนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ผมก็ลดได้ในระดับหนึ่งในระดับหนึ่งแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมก็คิดสูตรอาหารขึ้นมาใหม่ๆ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมก็คิดสูตรอาหารขึ้นมาใหม่ๆเพื่อที่จะให้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำลงไปอีกเรื่อยๆ
อ่า ก็คือมี
นะครับเพราะว่าผมก็บ่หยุดที่จะคิดต่อไปคือกันครับประมาณ
ก็คือคิดค้นพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ต้นทุนมันลดลงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้
ยิ่งครับผมยิ่งอ่าอ่าผมอยากจะแนะนำว่าจ้างสมมุติว่าคนที่ปลูกมันสำปะหลังอย่างเสียครับ
อืม ครับอ่า
จริงๆเขาไปซื้อตามร้านมันสำปะหลังก็อาจจะแพงนะครับเพิ่นรับเพิ่นรับมาแล้วมาตากมาขายเอากำไรแต่ว่ากันเกษตรกรที่
อ่า
อ่าปลูกมันสำปะหลังอยากจะตากแห้งส่งมาขายที่ฟาร์มผมเสียผมก็รับซื้อนะครับ
รับซื้ออยู่แม่นบ่ครับ
ว่านั่นเป็นเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับตัวนี้นะครับเนาะ
อ่า
ก็รับซื้อยิ่งยิ่งเขาซื้อจากเกษตรกรโดยตรงมันอาจจะถูกลง
ครับ
จริงๆช่องทางการทำให้มันถูกลงมันก็มีหลายรูปแบบนะหลายวิธีกันแต่ว่าเขาก็ลองลองเบิ่งว่าบางบางคนอาจจะปลูกมันสำปะหลังเองก็สามารถที่จะผสมเองได้นะครับเนาะ
อืม อืม
มีมีอาหารเป็นมีวัตถุดิบเป็นของตัวเองนะจ๊ะครับ
ครับ
ครับผม
อ่า บัดนี้จั่งตอนที่เราไอ้ผสมกันอยู่นี่นะครับอาหารอยู่นี่ที่เก้าชนิดกับกากน้ำตาลนี่
ครับ
เราใช้เวลาไว้เอาไว้นี่โดนปานใดครับนี่
อ่าหมายถึงว่าตรงนี้เป็นป่ะครับ
แม่นครับ
จริงๆมันก็ผสมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าก็สามารถที่จะเปิดวาล์วนะครับตรงนี้นะครับถ้าถ้าดูกระบวนการผลิตนะครับ
ครับผม
วาล์วตรงนี้ปุ๊บเราก็ไหลไปสายพานเสร็จนั่นนะครับเนาะเราก็ไปสั่งตั้งตาสั่งไว้สามสิบกิโลแล้วก็เปิดออกบรรจุบรรจุเป็นถุงละสามสิบกิโลตรงนั้นได้เลยแล้วก็เย็บถุงนะครับเนาะ
อืม อ๋อ ครับ
การเอาไว้ตรงนี้มันก็คือว่าผสมหลังจากใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะรอแค่ว่าประมาณสามถึงห้านาทีให้มันเข้ากันนะครับเนาะจริงๆมันก็เข้ากันที่แรกกันละอ่า
เข้ากันแล้วครับอ่า
มันก็มันก็มันก็สามารถใส่ได้เลยแล้วก็การจัดเก็บตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่าได้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองเดือนสองเดือนก็ได้ครับเพราะว่าครับผม
เก็บ เก็บได้ถึงสองเดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับสองเดือนได้ครับเพราะว่าตัวมันมันก็มันก็เก็บได้ปกติอะครับ
อ่า ครับผม บัดนี้ถามนะครับ เห็นเมื่อกี้นี่ว่ามีการคิดค้นสูตรอาหารใหม่นะครับ อันนี้พอบอกได้พี่บอกน้องได้บ่แบบใดครับผม
ครับ
เฮ็ดคืออิหยังแหน่บอกเซอร์ๆไว้ก็ได้
จริงๆจริงๆผมกับ มีมีตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนออยู่ครับ
อ่า นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งอาหารที่เพิ่นคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมาให้นะครับว่าเป็นอิหยัง
ครับ ตัวนี้ถ้าถ้าสำเร็จนะครับ
อ่า
ต้นทุนอาจจะบ่ถึงถุงละสองร้อยด้วยซ้ำไปนะครับเนาะครับ
โอ้
อ่า กะกะอาศัยหลักภูมิปัญญาชาวบ้านครับการเฮ็ดการเฮ็ดสาโทการเฮ็ดไวน์เฮานี่แหละครับหรือว่าการหมักหมักยีสต์เฮานี่แหละครับ
อืม อ่า
แต่ว่าของผมมันจะ จะเป็นการหมักโดยการเอาข้าวเหนียวเฮามาต้ม
ต้มบ่บ่ได้นึ่งแม่นบ่ครับ
นะครับ อ่าต้มเลยครับต้มนะครับคล้ายๆครับต้มต้ม เพราะว่าอาหารของยีสต์มีอยู่ อ่าสองอย่างคือมีแป้งกับน้ำตาลนะครับเนาะ
อืม
แล้วเราขยายเชื้อยีสต์นะครับขยายเชื้อยีสต์ขยายเชื้อยีสต์การขยายเชื้อยีสต์ก็เป็นหัวใจสำคัญถ้าผู้อยากเรียนก็คือมาสามารถมาเรียนได้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็มาให้ให้ยีสต์เนี่ยกินข้าวเหนียวต้มเขา
อืม
แล้วผมมีการส่วนผสมของนมเพื่อเพิ่มโปรตีนแล้วเพิ่มความหอมนะครับเขามีการแต่งกินโดยการเพิ่มนมสดเข้าไป
ครับ อ๋อ
อ่านะครับสังเกตว่า อ่าการหมักที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับมันจะต้องมีการกินแล้วคายก๊าซออกมาลักษณะสี่ตลอดเวลาครับนะครับ
ครับ อันนี้คือ คือบ่ได้เน่าแม่นบ่ครับนี่
บ่ได้เน่าถ้าเน่ามันจะมีกลิ่นเน่าแล้วก็สิอ่าบ่มีฟองอ่ามันเนื่องจากว่าการกินของยีสต์มันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเนาะ
อ๋อ อันนี้
มันจะเป็นฟองบุกบุกบุกจังซี่อยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ
เขาทิ้งไว้จังซี่ประมาณอ่า สามถึง เจ็ดวันนะครับก็คือว่าคล้ายๆก็เขาหมักสาโทเขาสิหมักประมาณสี่มื้อนะครับผ่าหน้ามือที่สี่อีกมือสองมือคือประมาณเจ็ดวันก็คือว่าให้ให้ยีสต์เนี่ยมันกินอ่าแป้งกับน้ำตาลที่เขาใส่เข้าไปนะครับ
ครับ อะฮะ ครับผม อะฮะ ครับ อืม ครับ
ก็คือว่าเป็นการหมักที่สมบูรณ์นะครับเราเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ครับเปรียบเสมือนเป็นน้ำยาตัวมันมันสำปะหลังหรือว่ากากมันเขาเป็นขนมเส้นขนมเส้นนะครับ
อืม อา
เอาสองอย่างนี่เป็นลาดกัน
ราดเลยว่าซั่นเถาะครับ
ครับอ่าอันนี้โลละอ่า กากมันสี่บาทมันเส้นเจ็ดบาทนะครับมาลากกับลากกับนี่ปุ๊บ
ครับ
ได้ความหอมจากยีสต์นะครับได้โปรตีนจากยีสต์นะครับอ่าอ่ามันกับสองอย่างนี้ก็คือว่าเพชรอย่างงัวอ้วนได้
ครับ
เพราะว่าผมลองเบิ่งในระดับหนึ่งเนาะคือว่างัวก็กินดี
ครับ
กินดีแล้วก็อ้วนในระดับหนึ่งแต่ว่าการสูตรสูตรสามสองร้อยเก้าสิบนั้นบ่ได้แต่ว่าก็คือว่าเป็นการลดต้นทุนได้ในระดับหนึ่งนะครับโดยโดยต้นทุนตรงนี้เนี่ยบ่ถึงสองร้อยบาทต่อถุงนะครับสามสิบโลนะครับ
อือๆ ครับ อ๋อครับ
ครับ
อันนี้สูตรนี้เฮ็ด คิดมาโดนไปครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เฮ็ดได้ระยะหนึ่งเฮ็ดได้ระยะหนึ่งแล้วครับพออยู่ในขั้นการทดลองแล้วก็ขั้นโปรโมทออกไปเพราะว่าก็ถือว่าลองของเจ้าของให้กินได้ผลสักเกินก็ค่อยเอาออกไปหน้าท้องตลาดนะครับเนาะ
ระยะหนึ่ง อ่า ครับ อันนี้คือข้าวเหนียวหมักยีสต์บ่ครับนี่
ข้าวเหนียว
อ่า
ข้าวเหนียวอ่าต้มบวกนมสดหมักยีสต์นะครับนะหมักยีสต์
ต้ม นม อ่า คือสูตรใหม่นะครับที่จะมาซอยในการลดต้นทุนของการเลี้ยงงัวนี่แหละครับพี่น้องครับนะนี่แหละครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ บริเวณโรงผลิตอาหารนะครับเนาะ อยู่ที่สุขสมจิตฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ถือว่ามีครบวงจรคือว่าแหละครับพี่น้องครับ นี่กระบวนการผลิตอาหารหรือว่าส่วนประกอบของอาหารนั่นมีอย่างแน่แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับใครอยากจะศึกษาเรียนรู้อยู่นี่มาอบรมให้ฟรีนะครับพี่น้องเด้อ หรือว่าอยากจะมาแบ่งอาหารไปใส่นี่ก็ได้นะครับพี่น้องครับ ไม่ให้เกินไม่ให้ขาดเอาเป๊ะเลยนะครับผม อ่าคือสามสิบกิโลนะครับเด้อ อ่าเป๊ะ อันนี้แหละครับพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเบิ่งวิธีการแล้วก็กระบวนการหรือว่าขั้นตอนการผลิตอาหารนะครับพี่น้องครับสำหรับสุขสมจิตฟาร์มนะครับพี่น้องนะ ผลิตภัณฑ์ก็จะออกมาเป็นกระสอบแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับกระสอบละสามสิบกิโลแล้วก็สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องครับและการสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องครับถ้าเพื่อผู้ใดมีความสนใจอยากจะมาศึกษาเรียนรู้นะครับอย่างที่บอกไปในคลิปนะครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องนี่ก็ติดต่อแล้วก็มาพูดคุยกับทางเจ้าของผู้ผลิตอาหารได้นะครับเนาะเอาพี่สุดท้ายนี่อยากจะบอกฝากพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผมสุดท้ายแล้วเรื่องของอาหารเนี่ยครับก็คือถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับเนาะเกษตรกรมือใหม่ที่ยังคันได้ทำอาหารเป็นนะครับอยากจะเรียนรู้วิธีการทำอาหารสำหรับงัวขุนนะครับเนาะเพื่อให้งัวขุนได้มีน้ำหนักขึ้น ตามที่เขาต้องการในระยะที่สั้นนะครับเนาะ มีขั้นตอนอย่างไรวิธีการอย่างไรกับบอยเบิร์แล้วแปลว่าอยากจะมาฝึกอบรมด้วยตนเองเนี่ยก็สามารถสามารถติดต่อได้มาได้มาฝึกที่ฟาร์มได้นะครับเนาะการอบรมในขั้นตอนการผลิตอาหารฟรีนะครับเนาะเพียงแต่ว่าอาจจะมีการประสานงานติดต่อมาก่อนล่วงหน้าสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะมีการเตรียมวัตถุวัตถุอุปกรณ์นะครับในการผลิตอาหารนะครับเนาะแล้วก็สามารถติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยก็คือศูนย์ หก ห้านะครับ ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า แปดนะครับพอสมัครปุ๊บเนี่ยอาจจะมีไลน์เด้งขึ้นอาจจะทักทั้งไลน์มาก็สะดวกนะครับนะคือก็พูดคุยกันทั้งไลน์ก็ได้นะครับเนาะครับผมก็
อ่า นี่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อเขาก็ได้เก็บสาระความรู้ไปพอสมควรนะครับพี่น้องครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับพี่น้องครับมาที่นี่ได้ก็ติดต่อตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับของพี่มี่เนาะจากสุขสมจิตฟาร์มครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ